สวัสดีครับพบกับผมวราวุธเจนธนากุลและนี่คือเกมโชว์ระดับโลกที่คุณจะได้เป็นเจ้าของเงินสดสองล้านบาทตั้งแต่วินาทีแรกที่ขึ้นมายืนอยู่บนเวทีนี้เพราะนี่คือ The Money Drop Thailand กลับมาพบกันเช่นเคยนะครับทางช่องเจ็ดสีแห่งนี้นะครับและตอนนี้นะครับเงินรางวัลอยู่ตรงหน้าของผมแล้วนะครับเงินรางวัลสองล้านบาทสนับสนุนโดย เค เอฟ ซี ครับ และทางรายการนะครับยังมีรางวัลใหญ่อีกหนึ่งรางวัลนั่นก็คือรถยนต์ Toyota Vios นะครับแต่ตอนนี้นะครับผู้เข้าแข่งขันของเรานะครับผ่านไปแล้วสองข้อนะครับเข้าสู่ข้อที่สามรักษาเงินไว้ได้ เจ็ดแสนสองหมื่น บาทนะครับเอาใจช่วยสองสาวสวยคู่นี้กันเลยนะครับคุณจิ๊บปกฉัตรและคุณนทครับ
ตกใจเลย
สองหมื่น บาทกับคำถามอีกห้าข้อ
ค่ะ
มั่นใจมากน้อยแค่ไหนครับสองคนนี้
มั่นใจค่ะเราต้องมั่นใจก่อนค่ะ
มั่นใจ มั่นใจนทมั่นใจเลย
ค่ะ
จิ๊บล่ะครับ
ลุยค่ะ
ลุย
ใช่
เอาละครับไม่ตอบว่ามั่นใจแต่ลุย
ลุย สู้ค่ะ
เอาละครับอ่ะถ้าพร้อมเดินเข้าไปสัมผัสเงินซะหน่อยดีกว่านะครับเงินรางวัลสนับสนุนโดย เค เอฟ ซี ครับ กลับเข้าประจำที่ได้เลยถ้าพร้อมเริ่มเล่น The Money Drop Thailand และนี่คือหมวดคำถามข้อที่สามของคุณครับ ตบหรือ password
อันนี้พี่จิ๊บเป็นตบมันเป็น password เป่ายิงฉุบอีกรอบ
มา
ยังเป่ายิงฉุบกันต่อไปเชิญครับ
ยิง ยิงฉุบ ตบค่ะ
โน้ตก็แพ้ตลอดเวลา จิ๊บเลือก
ตบค่ะ
หมวดตบนะครับมาดูกันครับว่าสี่ตัวเลือกในหมวดนี้มีอะไรบ้างครับ
ค่ะ โอเค
ห้าร้อย หนึ่งพัน ห้าพัน และหนึ่งหมื่น เอ๊ะ ทำไมมันมาเป็นตัวเลข
เวลาตบ แล้วมีเรื่องการแล้วต้องขึ้นโรงพักต้องจ่ายค่าปรับเท่าไหร่
เออรู้ไหมอ่ะ
จะเป็นคำถามอย่างที่จิ๊บคิดไว้หรือไม่ไปดูคำถามข้อที่สามของคุณกันเลยครับ เหตุตบกันโดยไม่เป็นอันตรายแก่กายหรือจิตใจมีโทษปรับสูงสุดกี่บาท อันตรายแก่กายและหกสิบวินาทีเชิญครับ
ห้าพันด้วยเพราะว่า
โอเค
โน้ตว่าไง
น้องเอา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 อีกที เหรอ
หมดเวลาครับ มาดูกันครับว่าวางไว้เท่าไหร่กันบ้าง สี่แสน บาทอยู่ที่ห้าร้อยนะครับ สามแสนสอง อยู่ที่ หนึ่งพัน บาทไม่คิดว่าเป็น ห้าพัน บาทหรือ หนึ่งหมื่น บาทเลย
ก็เมื่อเจ็ดปีที่แล้วตบกันเสียห้าร้อยบาทขึ้นลงอันนั้นถ้าเขาอาจจะเป็นแบบให้
นั่นคือเขาตบจริงจัง
ถามวันนี้
ฟัง ใช่นี่แหละ
เอาละสิ มาลุ้นกันดีกว่าว่าจะได้เล่นข้อที่สี่หรือไม่ก้าวไปข้างหน้าแล้วมาดูเฉลยพร้อมๆกันเลยครับ
เจ็ดปีที่แล้วอ่ะ
อยากเป็นคนกด
ไม่ใช่ หนึ่งพัน บาทนะครับ สามแสนสองหมื่น บาทตกลงไปเรียบร้อยแล้วนะครับมาลุ้นกันต่อครับว่าจะได้เล่นข้อที่สี่หรือไม่ครับ
อันนี้ต้องอันใดอันหนึ่งแน่เลยอะ
อืม มันจะต้องไปหมดเลยเพราะมันคืออันนี้
ใช่เปิดสองอันใดอันหนึ่งแน่เลย ใช่แน่
ไม่ใช่ ห้าพัน บาทแล้วครับตอนนี้เหลืออยู่เพียงสองตัวเลือกห้าร้อยบาท
อันนี้แหละลุ้นแล้ว
ห้าร้อยเชื่อจิ๊บ
วางอยู่ สี่แสนนะครับตอนนี้กับ หนึ่งหมื่น บาทไม่ได้วางไว้เลยห้าร้อยข้อมูลเมื่อเจ็ดปีที่แล้ว ยังมั่นใจอยู่
คำพูดเพื่อนมันก้องอยู่ในหูอะเอ้ยตอนนั้นอะมีเรื่องตบกันอะฉันก็ตบมันเป็นฉากหนึ่งก็จ่ายห้าร้อยที่โรงพักอย่างเงี้ย
นะคะ
ไม่เป็นไรนะ My God
คำตอบที่ถูกคือ หนึ่งหมื่น บาทครับ และเงินทั้งหมดตกลงไปข้างล่างเรียบร้อยแล้ว
ค่ะ
My God ไม่จริงอะ
ประมวลกฎหมายอาญาแก้ไขเพิ่มเติมพุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด มาตรา สามร้อยเก้าสิบเอ็ด นะครับ โทษจำคุกหนึ่งเดือนปรับไม่เกิน หนึ่งหมื่น บาทครับหรือทั้งจำทั้งทั้งปรับก็ได้ด้วย
เขาเพิ่งเปลี่ยนกฎหมายอย่างเงี้ยเหรอ
เมื่อปี สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด
ปีที่แล้ว
ใช่ครับ นั่นแหละครับ
เราน่าจะเล่นแบบสองปีที่แล้วกันเนาะเกมเนี้ย
และของเดิมก่อนหน้านั้น หนึ่งพัน บาทนะครับโอ้โหวันนี้น่าเสียดายจริงๆนะครับมาหยุดอยู่ที่ข้อที่สามเท่านั้นมากำลังดีกำลังดีเลยอ่ะ
เออ
ให้ฝากผลงานทั้งคู่แล้วกันโน้ตก่อนก็ได้ครับ
ค่ะ
ตั้งแต่ต้นปี
เชิญเลยครับผม
บอกว่าจะไม่กระโดดลงอ่ะ
เอาละครับส่งสองสาวลงไปเรียบร้อยแล้วนะครับและตอนนี้สองล้านบาทกลับขึ้นมาอยู่บนเวทีพร้อมกับรถยนต์ โตโยต้า Vios แล้วนะครับของรางวัลใหญ่ขนาดนี้คู่ไหนจะขึ้นมาเป็นเจ้าของไปพบกับเขากันเลยครับ
หนุ่มสาวคู่
ยา
ครับ
นะครับคุณสองคนเป็น
เป็นแฟนกันครับ
เข้ามา
ใช่ครับ
วีออสกลับไปจะเอาไป
คือ
มากกว่า เงินรางวัลสนับสนุนโดย เค เอฟ ซี ครับ และยังมีรถยนต์ โตโยต้า วีออส อีกหนึ่งคันด้วยอ่ะละครับถ้าพร้อมแล้วกลับเข้าประจำที่ได้เลยครับ เริ่มเล่น The Money Drop Thailand และนี่คือหมวดคำถามข้อที่หนึ่งของคุณครับ การ์ตูนหรือรถไฟฟ้า
ตูนไหม
อืมการ์ตูนละกัน
การ์ตูนครับ
เลือกการ์ตูนละกันนะครับมาดูกันครับว่าสี่ตัวเลือกในหมวดของการ์ตูนได้แก่
ครับ
ปลาสินสมุทรลายฟ้า ปลาขี้ตังเบ็ดฟ้า ปลานกแก้ว และปลากระพง
เรื่องอะไรอ่ะนีโม่เหรอ
มันมัน มันการ์ตูนยังไง
มันคืออะไร
ฟังแล้วงงเลยนะเอ๊ะ
สินสมุทรลายฟ้า
คือ
มันการ์ตูนยังไงใช่ไหมคุณปูพูด
มันการ์ตูนยังไง
รู้จักแต่
ออกมา
รู้จักอยู่ตัวเดียวอ่ะตีโม่อ่ะ
นึกว่าจะมิกกี้เมาส์อะไร
เอาละครับ และคำถามข้อที่หนึ่งของคุณก็คือดอรี่ ตัวละครในการ์ตูนเรื่อง Finding Dory เป็นปลาพันธุ์อะไร
Finding Dory
ปลากระ
สองล้านบาทรถยนต์อีกหนึ่งคันหกสิบวินาทีเชิญครับ
แป๊บหนึ่งเดี๋ยวก่อน ปลากระพงไหมอ่ะ
มันเยอะเงี้ย
เดี๋ยวก่อน เดี๋ยวนะได้ไหมอ่ะอยู่ไหมอ่ะ
เรา
โอเค
เราจะ
สามสิบวินาทีผ่านไปครับ
อ๋อมีตรงนี้ด้วยนะ เราจะไม่ไปข้อแรกใช่ไหม
เป็นอันเนี้ยไม่ใช่แน่ๆอ่ะแต่
ปลานกแก้วไม่ใช่ปลากระพงไม่ใช่
อันเนี้ยไม่ไม่
สินสมุทรลายฟ้า คนคนสร้างคงไม่เอาปลาสินสมุทรลายฟ้าไปสร้างมัน อยู่เวลาอะไรครับ
หยุดเวลาเลยครับผม กลับเข้าประจำที่ครับ เอ๊ะตอนแรกคุณปูดูหน้ายังงงๆอยู่เลย
ครับ
แต่วิธีการวางดูเหมือนมั่นใจมากสองล้านบาทและรถยนต์อีกหนึ่งคันอยู่ที่ปลาขี้ตังเบ็ดฟ้า
ครับ
ทำไมอยู่ๆมั่นใจครับ
เหมือน คืออย่างที่บอกครับรู้จักนีโม่แล้วก็กำลังจะไปดู
แล้วแล้วไงต่อ
แล้ว ก็เลยไปลอง
เอ้านี่มีขี้ตังลายฟ้าเนี่ยไม่เห็นฟ้าเหรอ
ไม่ตอน คือตอนแรกเห็นสินสมุทรไงครับสินสมุทรก็ดูไทยๆอ่ะมันแบบคนสร้างไม่น่าจะเอาสินสมุทรไปมั้ง
เอา นั่นน่ะสิไล่ก้าวไปข้างหน้าแล้วมาดูเฉลยพร้อมๆกันเลยครับ
ไม่นะ <laughs> มันต้องมันต้องไม่ใช่อันนี้นะ
ไม่ใช่ปลากระพงกับปลานกแก้วนะครับตอนนี้เหลืออยู่สองตัวเลือกนะครับปลาขี้ตังเบ็ดฟ้าสองล้านและรถยนต์อีกหนึ่งคันปลาสินสมุทรลายฟ้าไม่ได้วางไว้เลยบอกว่าไม่เห็นคำว่าฟ้า จะได้เล่นข้อที่สองหรือไม่ มาเฉลยกันเลยครับ
คิดว่าเป็นฟ้า คิดว่าเป็นฟ้า ใช่แหละ
ปลาขี้ตังเบ็ดฟ้าเป็นคำตอบที่ถูกต้องครับกลับเข้ามาจำที่ได้เลย
โอ้ย
ถือว่าการที่มองไม่เห็นปลาสินสมุทรลายฟ้าช่วยคุณได้
โอเคครับ
เยอะเลย นะครับรักษาไว้ได้ครบถ้วนสองล้านบาทและรถยนต์อีกหนึ่งคันผ่านไปแล้วหนึ่งข้อดูโล่งใจเลย
อ๋อดีขึ้นครับดีขึ้น
ดีขึ้น
ดีขึ้น
เอาละครับแต่ดูเหมือนยังไม่หายตื่นเต้น
ครับ
งั้นเดี๋ยวพักสักครู่ดีกว่าแล้วกลับมาลุ้นกันต่อหลังเบรกโฆษณาครับ กันผ่านข้อแรกไปได้อย่างสวยงามสองล้านบาทรถยนต์อยู่ครบถ้วน นะครับ
ครับ
ขอให้ทำให้ดีแบบนี้ต่อไป
ดีครับ
นะครับมาลุ้นกันเลยนะครับ
ได้ครับ
ถ้าพร้อมนี่คือหมวดคำถามข้อที่สองครับ เงินหรือโทรศัพท์
เออโทรศัพท์ดีกว่า
โทรศัพท์ครับ
เลือกโทรศัพท์นะครับมาดูกันครับว่าสี่ตัวเลือกในหมวดโทรศัพท์มีอะไรบ้างครับ พระนครศรีอยุธยา
โอ้โห ตายแล
นนท้บุรี
ว
สมุทรปราการ และเพชรบุรี
ต้องเป็นคำถามอันนี้แน่เลยอะรหัส
รหัสรหัสโทรศัพท์แน่เลย
เออ
คิดว่าเป็นอะไรนะครับ
รหัสโทรศัพท์ข้างหน้าครับ
รหัสโทรศัพท์แล้วเรารู้รหัสโทรศัพท์ไหม
ไม่รู้ครับ
ไม่รู้เลยโอ้ถ้ามาเป็นรหัสโทรศัพท์คือเหนื่อยเลย
เหนื่อยครับ
เอาละครับ และคำถามข้อที่สองของคุณก็คือ
อืม
การนำโทรศัพท์เข้ามาในประเทศไทยเป็น
โอ้โห
ฮะ
ครั้งแรกใช้ติดต่อระหว่างกรุงเทพกับจังหวัดใดสองล้านบาทรถยนต์อีกหนึ่งคันหกสิบวินาทีเชิญครับ
ฮะ
เอาไป อยุธยาก่อน
เดี๋ยวก่อนนะไหม
นคร
นครนนท์ ยังไม่ไหนอะอะ
ได้
เพชรบุรี
อะ
อยุธยา
อะ เดี๋ยวนะคิดมีเวลาคิดอยู่ เอาเอาไงดีอะ เฮ้ย
เฮ้ย
หมดเวลาครับ
นึกออกแล้ว
อะไรอ่ะ
เพชรบุรี
นะครับหมดเวลาไปแล้วมาดูกันครับว่าวางไว้อย่างไรกันบ้าง หกแสนแปดหมื่น บาทและรถยนต์ โตโยต้า วีออส อยู่ที่พระนครศรีอยุธยา หกแสน บาทอยู่ที่นนทบุรี อยู่ที่เพชรบุรีอีก เจ็ดแสนสองหมื่น บาทครับ ไม่คิดว่าเป็นสมุทรปราการเหรอครับ
คิดครับ
อ้าว
<laughs> ถ้าเลือกได้ก็จะเลือกสี่ข้อครับ <laughs> เพราะไม่รู้เลย
อ้าว
เห็นว่ามันใกล้กรุงเทพอะค่ะก็ไม่
คิด
วิธี กันเลยครับ
อย่าสมุทรปราการนะ
นั่นน่ะสิ please
อาจจะใช่ก็ได้นะ
ไม่ใช่เพชรบุรีนะครับ เจ็ดแสนสองหมื่น บาท
แย่แล้ว
ไกลสุดของคุณไปแล้วครับ จะได้เล่นข้อที่สามหรือไม่เฉลยกันต่อเลยครับ หกแสนแปดหมื่น บาทและรถยนต์โตโยต้าวีออสตกลงไปแล้วครับไม่ใช่พระนครศรีอยุธยา จะได้เล่นข้อที่สามหรือไม่วินาทีนี้รู้กันแล้วครับ
สมุทรปราการคุณน้อย
สมุทรปราการ
โอ้
โอ้
ไม่ใช่นนทบุรีด้วย หกแสน บาทสุดท้ายตกลงไปเรียบร้อยแล้วครับคำตอบที่ถูกคือสมุทรปราการ
ครับ
นะครับ
จำแม่นเลยครับ
ต้องย้อนกลับไปนะครับใน